สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการพาณิชย์สร้างสรรค์ครับ ผมสุรนันท์เวชชาชีวะเป็นผู้ดำเนินรายการ รายการพาณิชย์สร้างสรรค์เป็นรายการที่สนับสนุนโดยกระทรวงพาณิชย์นะครับ และกระทรวงพาณิชย์มีความตั้งใจที่จะนำเนื้อหาสาระดีๆ เกี่ยวกับงานของ กระทรวงพาณิชย์เอง แต่รวมไปทั้งถึงภาพรวมเศรษฐกิจโลกการพาณิชย์ความเปลี่ยนแปลงต่างๆ เพื่อที่จะนำข้อมูลความรู้เหล่านี้เนี่ยมาให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ชมจะได้นำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของท่าน หรือการประกอบธุรกิจของท่านด้วย วันนี้ผมอยู่กับท่านหนึ่งครับ ซึ่งมีความสำคัญมากในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจยุคใหม่ เพราะการขับเคลื่อนเศรษฐกิจยุคใหม่นั้นต้องเกี่ยวกับความคิดสร้างสรรค์ เศรษฐกิจสร้างสรรค์ และแน่นอนเรื่องของทรัพย์สินทางปัญญา ผมอยู่กับท่านอธิบดีกรมทรัพย์สินทางปัญญาครับ คุณปัจฉิมาธนสันติ สวัสดีครับท่านอธิบดีครับ
สวัสดีค่ะ
ท่านอธิบดีขอบคุณมากครับมาร่วมรายการกับเรา กรมทรัพย์สินทางปัญญานี่คนเข้าใจผิดเยอะนะ คนไปมองกรมทรัพย์สินทางปัญญาทีไรวิ่งไล่จับเทปผีซีดีเถื่อนกันตลอด จริงๆกรมทรัพย์สินทางปัญญาใหญ่กว่านั้นเยอะมีคือมีงานที่สลับซับซ้อนกว่าเยอะ
ค่ะ
ท่านอธิบดีช่วยเล่าให้หน่อยฟังหน่อยได้ไหมครับว่ามันทำอะไรกันบ้าง
ต้องเรียนว่าในเรื่องปราบปรามการละเมิดนี่นะคะเป็นเรื่องเพียงแค่ถ้าจะพูดถึงเสาหลักของกรมศิลปปัญญาก็เพียงแค่เสาเดียว
อืม ครับ อืม อืม
ทั้งนั้นที่เรามีเสาทั้งหมดเนี่ยสี่เสาด้วยกัน
ปลายน้ำจริงๆใช่ไหมจับเนี่ยครับอืม
ใช่ค่ะนั่นคือปลายน้ำค่ะนะคะแต่หลักการใหญ่ก็คือสี่เสาหลักนะคะประการแรกก็คือเป็นการพัฒนาระบบของการคุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญา
อืม สี่เสาหลัก ครับ อืม
นั่นย่อมหมายถึงว่าผู้ประกอบการค้าทั้งหลายผู้ที่มีความคิดสร้างสรรค์ทั้งหลาย
อืม ครับ
นะคะที่เมื่อคิดได้แล้วเนี่ยอย่างเช่นว่าคิดประดิษฐ์สิ่งใดแล้วเนี่ย
อืม
ให้นึกถึงเรื่องทรัพย์สินทางปัญญาว่าจะต้องนำมาจดทะเบียน
ต้องต้องจดทะเบียน
คุ้มครองสิทธิ์ใช่ค่ะ
ผมคิดอะไรท่านท่านอธิบดี ขอขออนุญาตลงไปตรงนี้ท่านเราก่อนเลยเดี๋ยวผมจะไม่ลืมเสาสามหลักอีกเสาสามเสานะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แต่สมมุติผมคิดอะไร คิดเพลง หรือคิด
ค่ะ
ประดิษฐ์ของเป็นชิ้นเป็นอันได้ไหมเหมือนกันไหม
ก็คือถ้าหากว่าประดิษฐ์ของเป็นชิ้นเป็นอันอย่างเช่นท่านประดิษฐ์กันโทรศัพท์มือถือ
อืม อ่าสมมติผมเป็นคนคิดมือถือแบบใหม่ขึ้นมา
นะคะสมมติอย่างนี้นะคะประดิษฐ์มือถือขึ้นมาแบบใหม่ขึ้นมานะซึ่งเป็นรูปแบบแปลกใหม่ไม่เคยมีมาก่อน
อ่า อ่า
ท่านก็สามารถจะนำมายื่นคำขอจดทะเบียนประเภทสิทธิบัตรการประดิษฐ์
อันนั้นเป็นสิทธิบัตร
ได้ที่กรมศิลปปัญญานะคะ
ฮะ
และส่วนรูปลักษณ์ภายนอกของตัวโทรศัพท์อย่างเช่นขณะนี้เองเนี่ยก็จะมีเหมือนกับคีย์บอร์ดที่ที่พิมพ์วันหน้าท่านอาจจะบอกไม่ต้องใช้คีย์บอร์ดละจิ้มหรือเป็น
ครับ อ่า
อะไรที่มันแปลกออกไป
ที่แปลออกไป
ที่แปลกจากทัชสกรีนในในปัจจุบัน
ครับ ฮะ
ก็เป็นเรื่องของการออกแบบผลิตภัณฑ์ก็สามารถจะมาจดทะเบียนเป็นสิทธิบัตรการออกแบบผลิตภัณฑ์ได้
อืม อ๋อ โอเค
นะคะเพราะฉะนั้นนั่นคือสิ่งหนึ่ง
นั่นคือสิทธิบัตร
เนี่ยพอยกตัวอย่างในเรื่องของตัวโทรศัพท์มือถือก็จะโยงหาทรัพย์สินทางปัญญาทุกประเภทได้หมดนะคะทีนี้ก็มาดูว่าตอนนี้จะมีการดาวน์โหลดเพลงเสียงเรียกรอสาย
อืม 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 อืม
ใช่ไหมคะเพลงที่ดาวน์โหลดเนี่ยเพลงคืองานลิขสิทธิ์
เป็นงานลิขสิทธิ์เหมือนกัน
นะคะใช่ค่ะพอเป็นงานลิขสิทธิ์เนี่ยก็จะเป็นการคุ้มครองประเภทหนึ่งแล้ว
อืม
ในเพียงแค่สินผลิตภัณฑ์เพียงชิ้นเดียว
อืม
ทีนี้ต่อไปก็คือต้องยี่ห้อ
ยี่ห้อ
ชอบยี่ห้ออะไร
อืมโลโก้
นะคะ โลใช่ค่ะโลโก้อะไรอย่างเช่นว่าชอบไหมอ่าโนเกียบีบีนะคะอย่างเงี้ยอย่างนี้เป็นต้นนะคะ
อืม อืมอืม เออ เออ อะไรก็ตาม ฮะ
ยกตัวอย่างเงี้ยนี่ก็คือตัวเครื่องหมายการค้า เพราะฉะนั้นในสินค้าหรือผลิตภัณฑ์หนึ่งอย่างนะคะ
อืม ครับ
อาจจะประกอบด้วยทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ย ตั้งแต่สามอย่างขึ้นไป
สามชนิดขึ้นไปครับ
นะคะสามชิ้นขึ้นไปนะคะ
ครับ
อย่างเช่นถ้าเป็นพวกสมมติจะเป็นน้ำพริกอย่างเงี้ยนะคะ
อืมอ่าอ่า
ที่มีสูตรพิเศษก็อาจจะไม่ต้องการที่จะเปิดเผยให้คนอื่นรู้
ครับ
ก็เก็บรักษาไว้เป็นความลับทางการค้า
ครับ
ได้ค่ะคือไม่มาจดทะเบียนสิทธิบัตรการประดิษฐ์
ก็ต้องมาจด
ก็ต้องมาจดว่าคือถ้าเป็นความลับทางการค้าเพียงแจ้งข้อมูลก็พอ
อ่าฮะ
ลิขสิทธิ์ก็แจ้งข้อมูลได้ไม่ต้องจดทะเบียนแต่สิทธิบัตรกับสิทธิเครื่องหมายการค้า
ฮะ ฮะ ฮะ
ต้องจดทะเบียน
พอพอมาจดสมมติผมมาขอยื่นกับท่านอธิบดีหรือเจ้าหน้าที่ของท่านอธิบดีเนี่ยครับท่านอธิบดีจะไปทำอะไรกับมันไปตรวจเหรอฮะหรือว่าอะไร
ค่ะ คือในระบบของทรัพย์สินทางปัญญาเราเรียกว่าเป็นมาตรฐานทั่วโลกนะคะ
มาตรฐานทั่วโลกโอเค
เมื่อรับคำขอเข้ามาเนี่ยเขาต้องมีระบบของการตรวจสอบ
อืม อืม
นะคะอาจจะตรวจสอบคือรับจดทะเบียนก่อนหรือตรวจสอบ
ครับ
หรือตรวจสอบก่อนรับจดทะเบียนแต่บ้านเราใช้ระบบของการตรวจสอบก่อนรับจดทะเบียนจะมีตรวจสอบประกาศโฆษณาแล้วถึงจะรับจดทะเบียนเพราะอะไร
ครับ อืม อืม
เพราะประเทศเราเนี่ยเป็นประเทศกำลังพัฒนา
ครับ
ประชาชนทั้งหลายเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจว่าสิ่งเหล่านี้นี่เองเนี่ยถ้ามันยื่นมาคำขอเนี่ยถ้าหากว่าเราใช้วิธีที่ว่าตรวจแล้วก็รับจดทะเบียนไปเลย
อืม
นั่นคือปัญหาถ้าไม่มีการประกาศโฆษณาให้คนอื่นเขาเข้ามาคัดค้านการจดทะเบียนได้นะคะซึ่งในส่วนนี้เองเราต้องยอมรับว่าการคุ้มครองผู้บริโภค
อืมอืม ครับ อืม อืม
นะคะเป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนกัน
คือเราต้องให้ชัดใช่ไหมครับว่า ไม่เคยมีใครทำมาก่อน
ใช่ค่ะ
ไม่งั้นเนี่ยเราจดไปเดี๋ยวจะมีปัญหา
ใช่ค่ะ
หรือใครไปก๊อปใครมาเราก็ไม่รู้
ต้องไม่เหมือนคล้ายกันด้วยค่ะ
ต้องอ่าต้องไม่เหมือนคล้ายกันด้วยเพราะฉะนั้น
ค่ะถ้าเป็นเครื่องหมายค้าต้องไม่เหมือนคล้ายกัน
อันนี้คือหน้าที่หนึ่ง
ใช่ค่ะ
มาจดแต่จดแล้วคุ้มครองยังไง
คือการเราเรียกเราเรียกว่าเป็นการคุ้มครองสิทธิ์นะคะคือ
คุ้มครองสิทธิ์ของทุกคน
จดทะเบียนเป็นการคุ้มครองสิทธิ์ใช่ไหมคะว่าถ้าสมมติว่าจดโลโก้อันนี้แล้วเนี่ยนะคะสมมติจดโลโก้อันนี้แล้วเนี่ยนะคะ
เออเออ อืม
ก็คือคนที่จะใช้ได้นี่คือเป็นบริษัทที่เป็นเจ้าของ
ผมได้สิทธิ์นั้นไปตลอดชีวิตเลยไหมฮะหรือหรือได้สิทธิ์นั้นไปตลอดไป
คนอื่น ก็คือเตรียมว่าทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ยมีอายุการคุ้มครอง
ครับ อืม
นะคะอย่างเช่นสิทธิบัตรนะคะการประดิษฐ์ก็ยี่สิบปี
ครับ อืม
สิทธิบัตรออกแบบผลิตภัณฑ์ก็สิบปีอย่างนี้เป็นต้นนะคะ
อืม อืมอืม
ถ้าเครื่องหมายการค้าก็สิบปีแต่ต่ออายุได้ทุกๆสิบปีนะคะแต่ถ้าลิขสิทธิ์เนี่ยเป็นระบบที่เราเรียกว่าแตกต่างนะคะเนื่องจากลิขสิทธิ์ไม่มีระบบของการจดทะเบียนแล้วก็เมื่อมีการคิดการสร้างสรรค์งานลิขสิทธิ์ขึ้นมาแล้วเนี่ยกฎหมายคุ้มครองทันทีโดยอัตโนมัติไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแต่งเพลงอย่างเช่นอัดรายการทีวีอย่างนี้ก็ตาม
อืม อ๋อ อืม อืม ครับ อืม ฮะ
นะกฎหมายคุ้มครองทันทีโดยอัตโนมัติ
อืม
ไม่ต้องนำมาจดทะเบียนนะคะนั้นในสิ่งนี้
อืม หมายอย่างรายการนี้เป็นของกระทรวงพาณิชย์ใครดูดไปนี่กระทรวงพาณิชย์ก็ทำ
อายุ เจ้าของลิขสิทธิ์เป็นของกระทรวงพาณิชย์ค่ะ
ดำเนินการ ทางกฎหมายได้เลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะก็เพียงแต่
อืมอืม
กับกระทรวงพาณิชย์
เอาบางคนไม่รู้นะท่านอธิบดี
ก็ไปแจ้งความร้องทุกข์กับตำรวจก็ดำเนินคดีได้แล้วค่ะ
บางคนไม่รู้บางคนเนี่ยในวงการผมเนี่ยอัดรายกงรายการถูกเอาไปขึ้นตรงนู้นขึ้นตรงนี้
นี่แหละค่ะอายุการคุ้มครองตั้งห้าสิบปีนะคะถ้าเป็น
อ๋อห้าสิบปี
งานอย่างเช่นงานพวกงานโสตทัศนวัสดุงานแพทย์เสียงแพทย์ภาพ
ครับ
คือห้าสิบปีนับตั้งแต่สร้างสรรค์งานแต่ถ้าเป็นงานประเภทวรรณกรรมศิลปกรรมดนตรีกรรม
อืม อืม
นะคะหรือว่าในนาฏกรรมก็ตามอายุการคุ้มครองคือตลอดอายุผู้สร้างสรรค์อีกห้าสิบปี
อืม อืม
นับแต่ผู้สร้างสรรค์เสียชีวิตเพราะฉะนั้นงานลิขสิทธิ์อย่างเช่นเพลงของคุณครูเอื้อสุนทรสนาน
อืม ครับ
ลิขสิทธิ์จึงยังยาวนานลูกหลานก็สามารถจะแสวงหาประโยชน์จากตรงนี้ได้
อ๋อ หลักคิดมันคืออะไรครับท่านอธิบดี มันมันไปปกป้องเขาเพื่อเพราะว่าถ้า ทำให้เขาคิดได้หรือว่า มันเป็นมันเป็นทรัพย์สินของเขา
ต้องเรียนว่าหลักหลักคิดตรงนี้นะคะ
เพราะหลายคนบอกว่าแหมมันก็นะ
เรียนเรียนท่านนะคะคือการที่คนคิดอะไรคิดค้นอะไรขึ้นมา
อืมอืม
สิ่งหนึ่งเนี่ยถ้าหากว่าเราไม่ได้ให้การคุ้มครองสิทธิ์เขา
ครับ
นะคะแล้วเขาซึ่งสิทธิของเขาตรงนี้เขาสามารถจะแสวงหาประโยชน์ได้
อืม
เรียกว่าได้ค่าตอบแทนจากตรงนี้ได้
อืม
ถ้าหากสิ่งเหล่านี้เองเนี่ยก็คือ พอสมมุติว่าสร้างหนังออกมาปุ๊บลงทุนตั้งร้อยล้าน
อืม
ก็มีคนเอาไปเรียกว่าไปแอบถ่ายแล้วก็ปั๊มซีดีขายอย่างนี้เนี่ยค่ะหนังก็ใครจะไปดูคนก็ซื้อซีดีเอาไปวางที่บ้าน
ปั๊ม อืม คนก็ดูจากแผ่นกันหมดอ่า ครับ
เช่นอย่างนี้เป็นต้นนะคะ
อ๋อ
งั้น ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือผู้ประกอบการวันนี้จะไม่มีเหลือนักคนสร้างสรรค์จะไม่มีเหลือ
อืม อืม
นะคะไม่เกิดแรงจูงใจที่ให้สร้างสรรค์ต่อไปเพราะแน่นอนหนังลงทุนตั้งร้อยล้านก็เรียกว่าขาดทุนไปแล้ว
อืม ใช่ ขาดทุนไปแล้ว
นะคะอย่างนี้เป็นต้น
ไม่มีใครไปดูที่โรง
ไม่มีใครไปดูที่โรงอย่างเงี้ยชี้ให้เห็นง่ายๆนะคะนั่นในสิ่งนี้คือเป็นการเรียกว่า
อืม อืมอืม
การปกป้องคุ้มครองสิทธิ์เนี่ยเป็นการสร้างแรงจูงใจหรือแรงบันดาลใจให้แก่นักคิดนักสร้างสรรค์ขึ้นมา
อืม
อย่างเช่นนโยบายของรัฐบาล
ครับ
มีเรื่องในเรื่องของ Creative Economy
อืม
คือเศรษฐกิจพึ่งพาการสร้างสรรค์
ครับ
งั้น การพึ่งพาการสร้างสรรค์ตรงนี้เองเนี่ยก็ต้องเกิดจากการคิดผลิตตัวสินค้าออกมาใช่ไหมคะแทนที่จะคิดว่าเราจะต้องไปซื้อแต่ตัววัตถุดิบมาแล้วทำเป็นสินค้าออกมา
อืม อืม ครับ
ซึ่งเป็นต้นทุนก็สูง
เออ
ทำไมไม่ลงทุนเพียงแค่เรียกว่าวัตถุดิบครึ่งหนึ่งมันสมองครึ่งหนึ่ง
อืม
ต้นทุนก็จะต่ำลงใช่ไหมคะแต่สิ่งนั้นเองแหละค่ามันสมองเนี่ยนะคะเรามองเหมือนจะจับต้องไม่ได้
อืม ใช่
แต่ต้องเรียนว่าทุกประเทศให้ความคุ้มครองกับค่ามันสมองตรงนี้นะคะเพราะจะต้องเกิดแรงบันดาลใจขึ้นมา
อืม ฮะ เออคือมันไม่ใช่ง่ายๆกว่าจะประดิษฐ์อะไรขึ้นมาสักชิ้นหนึ่งเราต้องให้คุณค่ากับตรงนั้นด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะบางที่บางงานบางอย่างเนี่ย
ฮะ
อาจจะต้องมีการวิจัยการค้นคว้า
ครับ
กว่าจะให้ได้มาซึ่งสิ่งนี้
อืม อืม
นั้นสิ่งนี้เองเนี่ยจึงเข้าถึงได้มีการพูดถึงบรรทัดฐานในโลกนี้ว่าประเทศไหนมีสิทธิบัตรมากแสดงว่าประเทศนั้นเนี่ย
อืม
ชี้ให้เห็นประเทศนั้นเนี่ยเศรษฐกิจดีเป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว
พัฒนาแล้ว อ
อย่างนี้เป็นต้นืนะคะเพราะฉะนั้นในส่วนตรงนี้เองเนี่ยคือเป็นที่ไปที่มาอย่างที่มองเห็นได้ง่าย
ม ท่านท่านที่มองอันนี้พูดก่อนจะไปเสาอื่นเนี่ย
ค่ะ
ท่านที่มองว่าภูมิปัญญาไทยเนี่ย จดสิทธิบัตรได้เยอะ ไหม
เรียนว่าอย่างนี้นะคะ
อืม
เนื่องจากสิทธิบัตรแล้วก็รู้ว่าเครื่องหมายการค้าหรือทรัพย์สินทางปัญญาทุกตัวเนี่ย
อะไรก็ตามเออ
มีอายุแห่งการคุ้มครอง
อืม
นะคะเพราะฉะนั้น
อืม
ภูมิปัญญาของคนไทยเนี่ยเกิดมานานไหม
อืม อืม
เกิดมานานแล้ว
อืม
นะคะ
อืม
อ่าแล้วก็ทีนี้เนี่ยถามว่าในแง่ของทรัพย์สินทางปัญญาหมดอายุการคุ้มครองไหม
เออ
หมดอายุการคุ้มครองแล้ว
อ๋อมีคนสงสัยเหมือนกันเรื่องนี้
เพราะฉะนั้นเองเนี่ยการอย่างเช่นว่ากรณีอย่างเช่นว่าน้ำพริกกะปิใส่กระป๋อง
อ่า อืม
นี้นะฮะจะไปจดทะเบียนคุ้มครองสูตรเนี่ยถ้าไม่สูตรไม่ใหม่ก็จดทะเบียนไม่ได้
อืม
ก็ต้องหันมาใช้ตัวเครื่องหมายการค้าให้คนจดจำ
อ๋อไปไป
ว่าเออเจ้านี้อร่อยนะ
มีวิธีพลิกแพลงหน่อย
ใช่ค่ะแต่ใช้ทรัพย์สินทางปัญญา
ฮะฮะ แต่ถ้าเกิดผมเกิดคิดสูตรน้ำพริกได้ใหม่
ค่ะ
กระทรวงดูแล้วกรมดูแล้วแบบโอ้โหนี่ใหม่จริงๆจดให้
ไม่ไม่มีใครทำมาก่อนค่ะ จดให้
แล้วก็คุ้มครองไปห้าสิบปี
อ่าถ้าเป็นน้ำพริกนี่ก็คุ้มครองยี่สิบปี
สิบยี่สิบปี
ยี่สิบปีค่ะ
ก็แล้วแต่ระยะเวลาของของสิ่งประดิษฐ์นั้น
ใช่ค่ะแต่ถ้าหากว่าท่านอาจารย์บอกว่า ผมไม่เอาละผมไม่อยากจะมาจดเป็นสิทธิบัตรการ
อืม
ท่านก็เก็บเอาไว้นะคะเป็นความลับทางการค้า
อืม อืม
เขาถ้ายื่นคำขอจดทะเบียนสิทธิบัตรต้องเปิดเผยหมดนะครับอะไรมั่ง
ต้องเปิดเผย ฮะต้องกลัวคนลอกอ่ะ
นะถ้าเก็บเป็นความลับเนี่ยก็ยังถ่ายทอดตั้งแต่สู่รุ่นสู่รุ่นสู่รุ่นได้ใช่ไหมคะรุ่นลูกรุ่นหลานต่อไปหลายเจเนอเรชัน
แหม นะฮะ
ก็ยังเรียกว่าทำมาหากินได้
ก็ก็ทำมาหากินได้อันนี้ก็คือจริงๆการเป็นการปกป้องพวกเราทุกคน
ค่ะ ใช่ค่ะ
และพอเศรษฐกิจมันมีความคิดสร้างสรรค์ดีๆเศรษฐกิจดีทุกคนก็ได้หมด
ใช่ค่ะแล้ว
แต่ถ้าถูกก๊อปไปหมด ก็ไม่ได้อะไร
ใช่ค่ะ เคยได้ยินไหมคะที่เขาบอกว่าอย่างเช่นคนไทยเราไม่ทราบ
ครับ
ว่างานอันนี้เนี่ยเป็นของใครเมื่อก่อนนะคะก็
อืม อืม
ไปก๊อปเข้ามาแล้วพอเสร็จแล้วถูกเรียกค่าเสียหายมาเนี่ย
อืม อืม
อะไรเกิดขึ้น
อืม
ต้นทุนก็ลืมบวกเอาไปในกระป๋อง
อืม
น้ำพริกนั่นแล้วอย่างนี้เป็นต้นนะคะคือสิ่งที่ตามมาต้องพึงระวังเรื่องทรัพย์สินทางปัญญา
ฮะฮะ แต่แต่เรื่องนี้ฝรั่งเขาเอากันรุนแรง
เอากันรุนแรงค่ะเขาเรียกฟ้องกันอย่างฝรั่งมาฟ้องเมืองไทยนี่ขึ้นต้นด้วยหลักนะคะ
ฟ้องกัน ฮะ
อ่าเรียกว่าสิบล้าน
โอ้โห ทำธุรกิจเล็กๆนี่ไปเลยนะ
ยี่สิบล้าน ค่ะที่มีการก๊อปปี้ลายผ้าเนี่ยฮะ
อย่าอย่าอย่าไปทำดีกว่า อันนี้ข้ามไปนิดนึงคืออย่าไปทำดีกว่า
ลายผ้าเนี่ยฟ้องที่สิบล้านเลยค่ะ
อ๋อเหรอฮะเพราะอะไรที่เป็นก๊อปนี่อย่าไปทำซะดีกว่า
หามาฟ้องที่สิบล้าน ต้องต้องเรียนว่าอย่าทำดีกว่าแล้วก็เรียกว่าทุกๆประเทศ
ครับ อืม
ให้ความสำคัญ
อืม
อย่างเช่นถ้าเป็นทรัพย์สินทางปัญญาที่สำคัญของประเทศเขา
ครับ
ก็จะมีสถานทูตนะคะเข้ามาคุยในเรื่องนี้ชี้เห็นว่านี่คือทรัพย์สินทางปัญญาที่สำคัญของประเทศ
อืม อืม อืมอืม
ก็เหมือนในทำนองเดียวกันเหมือนประเทศไทยเรา
ฮะ
นะคะถ้าอะไรที่เป็นของสำคัญของเรา
เออ
ไปเกิดละเมิดในประเทศอื่น
เออ
เราก็ต้องอาศัยทาง
เราก็อยากปกป้องของเรา
ทางทางผู้ใหญ่ทางการทูตเข้าไปช่วยเหมือนกัน
ฮะ เพราะฉะนั้นคนไทยด้วยกันก็ต้องช่วยกันเพราะถ้าเราไปละเมิดเขาเวลาเราจะไปเอาสิทธิ์ของเรา
ใช่ค่ะ
เขาก็ว่าเราได้
ใช่ค่ะ ใช่เพราะฉะนั้นในสิ่งหนึ่งก็คือเรื่องทรัพย์สินทางปัญญาที่ท่านถามว่ามีประโยชน์อะไรหนึ่งหนึ่งมองเสมือนว่าเราไปเข้าข้างแต่เจ้าของสิทธิ์หรือเปล่า
อืม อืม อืม
เปล่าค่ะประการที่สองก็คือเป็นการสร้างความสมดุล
ครับอืม
นะคะหรือสร้างความเป็นธรรมทางการค้าที่เกิดขึ้น
อืมอืม
ก็ไม่ใช่กฎหมายจะบอกว่าการแสวงหาประโยชน์ตรงนี้จะได้แก่เจ้าของสิทธิ์อย่างเดียว
อืม
นะคะอย่างเช่นกฎหมายลิขสิทธิ์ก็ไม่ได้เอาผิดกับผู้ใช้
ครับ
นะอย่างเช่นคนใช้ทั้งหลายเนี่ยก็ไม่ผิด
อืม
ดังนั้นที่เราเสนอกฎหมายเอาผิดแก่ผู้ซื้ออย่างนี้นะคะก็
อืม
ท่าน ครม.ชุดนี้ก็บอกว่าอย่าเพิ่งให้กลับไปศึกษาดูก่อนเพราะผิดกับผู้ซื้อคนแค่ซื้อซีดีละเมิดแผ่นหนึ่งแผ่นเดียวก็จะผิดขนาดไหน
อืม อืม แผ่นเดียว อืมเป็นข่าวโครมครึกโครม
ก็จะเป็นก็จะเป็นเรื่องเพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยก็คือเรียกว่าเป็นการสร้างความสมดุลในทางการค้าเช่นกัน
อืม แต่ถ้าเกิดสังคมเรียนรู้ก็คงไม่มีใครไปซื้อ ถ้ารู้ถ้าถ้ารู้ว่ามันละเมิดลิขสิทธิ์ด้วย
ใช่ค่ะ ถูกค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ความจริงแล้วเนี่ยต้องบอกว่าจริงๆแล้วก็จะโยงไปหาข้อสุดท้ายคือเรื่องของการป้องปรามการละเมิดลิขสิทธิ์ในการป้องปรามการละเมิดลิขสิทธิ์นี่เองเนี่ยนะคะต้องเรียนว่าในส่วนนี้เนี่ย
อืม เออ ฮะ
จะเป็นเราจะบอกไม่ใช่จะเน้นเรื่องการปราบปรามโดยการร่วมมือเราเรียกว่า
ฮะ
ไอ พี ไฟว์ ของเราอะนะคะ
ฮะ
น่าจะเป็นร่วมกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
อืม
กรมศุลกากร
แหมตายแล้วเหมือนกับหน่วยราชการลับอย่างนั้นนะ <laughs> ฮะ
ดีเอสไอ นะคะแล้วก็ กรมทรัพย์สินทางปัญญาอย่างเงี้ยนะแล้วก็
ครับ ครับ
ภาคเอกชนที่เกี่ยวข้องอย่างเงี้ยในอ่านะคะนั่นคือนั่นคือในส่วนที่เราดำเนินการแต่ว่าถ้าจะว่าไปแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าเราเนี่ยจะไปบอกว่าจะต้องไปปราบอย่างเดียวไม่ใช่เราก็มีการรณรงค์
อืม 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 ก็
ปลูกจิตสำนึกให้กับเยาวชนรุ่นใหม่ด้วยค่ะ
อืม ท่านอธิบดีก็ต้องเข้าใจนะบางทีเขาบอกมหากรมทำไมโหดโหดต้องไปวิ่งจับตรงนู้นตรงนี้เอกชนก็โหด
ต้องเรียนว่า ความจริงแล้วเนี่ยนะคะคือถ้า ไม่ได้มีการปกป้องสิทธิกันบ้าง
อืม อืม
สิ่งที่ตามมาไม่ใช่เฉพาะในเรื่องของว่าโหดแล้วไป จับคนทำขายจำหน่ายสินค้าละเมิด
อืมอืมอืม
นะคะแต่จริงๆเดี๋ยวนี้เราจะจับเยอะคือแหล่งเก็บแหล่งผลิตนะคะแต่ตอนนี้ต้องเริ่มดูนะคะคือไม่ใช่เฉพาะเรื่องของละเมิดไม่ใช่เฉพาะว่า
อืม อืม
กระเป๋าถือรองเท้าเสื้อผ้าเครื่องสำหรือว่าเฉพาะจะมาถึงในเรื่องของตัว
ฮะ
ซีดีเพลงไม่ใช่
ฮะฮะ
ตอนนี้ที่เจอก็คือยาละเมิดเครื่องหมายการค้า
โอ้โหไปถึงตรงนั้น
นำเข้ามา
ครับ
เครื่องสำอางละเมิดเครื่องหมายการค้า
ฮะ
ที่เจอนะคะ
ครับ
แล้วก็ที่เพิ่งจับเมื่อวานนี้เองนะห้าพันกว่าชิ้นนะครับนั่นก็คือเครื่องสำอางละเมิด
อืม
อาหาร ที่มีการละเมิด
อืม
นะคะน้ำยาล้างจานที่ละเมิดใส่สารอะไรก็ไม่รู้ถ้าล้างไม่หมดเนี่ย
อืม ซึ่งซึ่งอันเนี้ยเป็นอันตรายกับผู้บริโภคเอง
เป็นอันตรายต่อผู้บริโภคต่อสุขภาพค่ะ
คือจริงๆแล้วกรมเนี่ยไม่ได้ไปหาเรื่องใครปกป้องคุ้มครองผู้บริโภคด้วย
ใช่ค่ะ ซึ่งมันไม่ควรจะต้องมาลามถึงสิ่งที่เกี่ยวกับชีวิตและสุขภาพ
ถูกต้องครับ
เรียนตรงๆนะคะ
ครับ
ถ้าดูหนังละเมิดก็เพียงแค่สายตาเสีย
อืม
ดูบ่อยๆเข้าเนี่ยตาอาจจะเป็นต้อเร็วขึ้นเพราะภาพมันกระโดดไปกระโดดมา
ก็จริงๆแล้ว มันไม่สนุกหรอก
นะคะอันนี้เรียนตรงๆฮะ
<laughs> ฮะ
แต่ว่าตอนนี้ลามไปถึงขั้นถึงสุขภาพของคน
อืม
อย่างนี้ไม่ได้
อืม
ท่านรัฐมนตรีการกระทรวงพาณิชย์ท่านอลงกรณ์พลบุตรท่านก็เลยตั้งคณะทำงานให้ดิฉันเป็น
อืม
ประธาน
อืม